สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตคิวงานน้องต้าวหยองและระเบียบวาทะศิลป์กันค่ะ วันนี้นะคะน้องต้าวหยองก็มีคิวงานถ่ายละครนะคะ ไอ้หนุ่มรถไถค่ะ และระเบียบวาทะศิลป์นะคะ วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจ ระเบียบวาทะศิลป์กันได้นะคะ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระเบียบวาทะศิลป์ก็แสดงอยู่ที่ขนส่งใหม่ระยอง เพลินใจ ห้า จังหวัดระยองนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับ จังหวัดระยองและ เอฟ ซี แฟนคลับพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดต ข่าวสารของระเบียบวาทะศิลป์และลูกๆของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งค่ะ